เปิดออกมาแล้ว
โอ้ยกูคิดว่ากูจะได้ตัวอะไร
ตัวไหน
Let's go.
ใช่เหรอ
สนับสนุนโดยกูดพัท
เราอยู่ที่ไหนคะ
ดัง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 กี่
เหรอ มาเอาอะไรเนี่ยจะมาเอาตัวไหน
กล่องสุ่ม
สุ่มมาไหนดีอะ
ไม่รู้
หืม
มีเรื่องในสกูมันมีแบบนี้
มีหมดนี่เอสโกะตั้งแต่ข้างบนขึ้นมาลูก
นี่ลูกนี่ พวกเนี้ยเป็นกล่องสุ่มหมดเลยตั้งแต่สีเขียวเนี่ย
ตั้งแต่สีเขียว
สีเขียว มีทั้งหมดสี่สีลูก
ว่าจะเอาสีไหน
มีสีเขียว สีออกน้ำเงิน อันนี้ก็ออกน้ำเงิน แล้วก็แดง
สีแดงดีกว่า
อืม
สีแดงเอากล่องไหนหยิบชี้หรือแม่หยิบให้
อันไหนก็ได้
ชี้เลย
คุณต้องเลือกเองว่าคุณอยากได้ไหน แล้วพอแกะมามันก็จะเป็นตัวแบบนี้ แม่หยิบให้ดู แม่หยิบหยิบ
เอาแกะ
หยิบให้ดูกล่องหนึ่ง หยิบ หยิบมากล่องหนึ่งก่อน นี่คุณดูมันจะมีตัวตามนี้เห็นไหม
นี่ตัวอย่างทางนี้ค่ะนี่ค่ะตัวอย่างสีแดง
เขาเคยเห็นเลย
นี่คุณดูที่กล่องมันจะมีตัวตามนี้ลูก
กิยูเนสโกเซเนส
มีเนซุโกะ
อืม มันมีด้านข้าง มีด้านข้างดูนี่เนี่ย เห็นไหมมีใครมั่ง
เนสโกกิยูเซ
อ่ะ อ่ะแม่หยิบกล่องสีฟ้าให้ลูกดูว่ามันมีแบบไหนบ้าง
สุ
จะได้รู้ไงว่าคุณอยากได้แบบไหน
อันนี้จะถือดาบป่ะ
อันนี้เป็นเป็นเหมือนหลอดอะ
นี่มีแบบ เออติดหลอด
เป็นที่ติดหลอดกินน้ำลูก อืม
หลอดหลอดอยากได้แบบไหน
แล้วก็มีอันนี้อีก มันแล้วแต่ คอลเลกชันมัน อันนี้ อันนี้เป็นอะไรเนี่ย
ไม่รู้
อันนี้เป็นตัว สงสัยจะเป็นภาคหนึ่งภาคสอง
ติดหลอดก็น่ารักนะกู๊ดแม่ว่า
อืม
แล้วก็ตัวสีเขียวเป็นอะไร
เนี่ย
หยิบมาดูหน่อยตัวสีเขียว
ตัวสีเขียว
มันแล้วแต่นี่ไง แล้วแต่ภาคมันมั้ง
นี่ไม่มีเนซุโกะ
นี่ไงใช่ปะ
ไม่มี
สีชมพูเหรอ
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่อ่ะ แสดงว่าเนซึโกะมีแค่สองอันบนกับล่างลูก
อืม
คุณจะเอาแบบไหน
ถือหลอด
ถือหลอดนะ
เอาสีเอาคุณชอบกล่องไหนคุณจิ้มมาเลยลูก
อันนี้ก็ได้
ไม่เนี่ยมันมีหลายอันเลย
เอาอันกลาง
อันกลางเข้าไปลึกๆเลยไหมเอาไหมลึกๆเลยไหมแม่สุ่มนะ
ตรงนี้ใช่ไหมคะ
ก่อนอื่นเราต้อง
ใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราไปจ่ายเงินก่อนแล้วเราค่อยมาแกะด้านนอกดูนะว่าได้ตัวอะไรโอเคไหม
โอเค
คิดว่าจะได้ตัวอะไร
เนสโกะ
จริงหรือเปล่า
ฉีดแล้วฉีดแล้วไปเลย
ถือไว้ ไปดูอย่างอื่นก่อน
กูดเมื่อกี้ที่เราไปเดดดองกี้กันมากูได้อะไรมาบ้าง
ไม่ใช่ดองกี้ดองกี้
อืมกูได้อะไรมาบ้าง
นี่ไงกล่องสุ่มดาบพิฆาตอสูร
กูคิดว่ากูจะได้ตัวไหน
เนสโกะไม่เนสโกะก็ชิโนบุไม่ชิโนบุก็กียูไม่กียูก็ จียูไม่จียูก็เซนยิสึไม่เซนยิสึก็อินโนสเกะ
โอเค
แจกเราเลย
มากูแกะเลย เนี่ยแกะให้เดี๋ยวแกะให้
วันนี้เราได้สาย นาฬิกาเนสโกะแต่อันนี้เราไม่ได้ซื้อที่ดอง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 กินะคะทุกคน
ดองดองดองกี้
ได้ค่ะเราไม่ได้ซื้อที่นั่นนะคะเราแม่ซื้อมาฝาก แต่
แกะออกมา อ้าวเปิดไม่ได้มีสกอตเทปติดอยู่
กูด ลุ้นไหมว่าจะได้ตัวไหน
ลุ้นค่ะ
จะได้ตัวที่กูดอยากได้หรือเปล่านะ
ที่อยากได้สุดก็คือเนสโกะ
เกแกะช้าจริงๆเลยอ้าวเปิดออกมาแล้ว
โอ้ยกูคิดว่ากูจะได้ตัวอะไร
ตัวไหน
เนสโกะ
ใช่เหรอ ไม่ใช่ไปให้เป็นใบว่าให้เป็นผู้ชาย
อียู
เออ
เซนยิสึเหรอ
นี่
<laughs>
กูได้ตัวนี
เซน้ยิสึ
แกะมาดูเลยลูก แกะได้ไหม
ไม่ได้
พี่เกสช่วยน้องหน่อย
เอามาพี่เจ๊แกะ ตัวนี่
มันไม่ได้ถือรอดค่ะ
มันเป็นอะไรลูก อ่า
เป็น
โชว์ให้ดูหน่อยกูโชว์ให้ดูหน่อย โชว์ให้ดูหน่อย
เป็นตัวนี้ที่กูได้
เซนยิสึ
คราวที่แล้วกูสุ่มไข่ก็ได้เซนยิสึนี่ ใช่ป่ะ
ตุ้มไข่อะไร
ที่ตั้งอยู่บนโต๊ะอ่ะใช่ตัวเดียวกันปะโต๊ะเขียนหนังสือกูดอ่ะ หัวเหลืองๆอ่ะใช่ป่ะ
หัวเรื่องเหลืองใช่
ที่ตั้งอยู่ที่บ้านในเต็นท์อ่ะ
ใช่
อันนั้นก็สุ่มมาก็ได้ตัวนั้นใช่ไหม
ใช่
อันนี้สุ่มอีกก็ได้ตัวนี้ใช่ไหม
เซน ใช่เซนยิสึ
อันนี้ราคาเท่าไหร่
ไม่รู้
หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาท
ร้อยยี่สิบเก้าบาท ซื้อที่ไหน
ซื้อที่ดองดองดองกี้นะคะ
ไปร้องไห้ร้องไห้เงี้ยเงี้ยเงี้ย
เออ
มันหรอก
ถ้าเพื่อนๆอยากได้ก็ไปสุ่มกันได้ใช่ไหมลูก
ใช่ดูใน
มีทั้งหมดหกตัวนะ
มีหกตัว
ไปดู YouTube มาแต่เลยได้แต่เลยรู้ว่าอยู่ที่ไหน
โอเค อืม
แล้วขอลาไปก่อนดีไหมพี่เกด
โอเค
สวัสดีค่ะบ๊ายบายพี่เกดดูสิมันน่ารักมากเลย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย